สวัสดีค่ะ มาพบกับคนแชร์ข่าวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารของทางด้านพาณิชย์นะคะ ได้เตรียมพักหนี้เกษตรกร ลูกหนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตร และเนื้อหาข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นแหล่งที่มาของข่าวนะคะ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าเกษตรกรมีเฮ พาณิชย์เตรียมพักหนี้เกษตรกรลูกหนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรทางด้านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้ออกมาเปิดเผย ขณะร่วมการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ถึงการเตรียมพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรและองค์กรด้านการเกษตร ที่เป็นลูกหนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรนะคะ มูลค่าประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้ความต้องการบริโภคสินค้าการเกษตรและการส่งออกลดน้อยลงนะคะ ที่ประชุมกองทุนฟื้นฟูนะคะ มีมติเห็นชอบร่วมกันในหลักการ และขณะนี้นะคะ กองทุนฟื้นฟูอยู่ระหว่างการปรับแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่จะมีการประกาศรายละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้งทางด้านกระทรวงพาณิชย์ยังเพิ่มโอกาสทางการค้า และกระจายผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดตามฤดูกาล เพื่อป้องกันสินค้าล้นตลาดและปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ร่วมกับแพลตฟอร์มออนไลน์ในการเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าเกษตร จากเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนไปยังผู้บริโภค ผ่านช่องทางที่สอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันนะคะ โดยได้รับความร่วมมือในการขนส่งสินค้า จากผู้ประกอบการขนส่งรายใหญ่ รวมทั้งไปรษณีย์ไทยที่ให้บริการรับสินค้าจากเกษตรกรได้โดยตรงนะคะ ลดต้นทุนและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกร และทำให้ผู้บริโภคนะคะได้รับสินค้าที่สดใหม่และรวดเร็ว นอกจากนี้ยังใช้กลไกพาณิชย์จังหวัดนะคะ เป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกร นำสินค้าเกษตรแลกเปลี่ยนซื้อขายผลไม้กับสินค้าอื่นๆข้ามจังหวัดนะคะ เพิ่มจากการค้าขายปกติจนถึงขณะนี้นะคะ มี หกสิบ จังหวัดที่ร่วมโครงการมูลค่ากว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท พร้อมกันนี้นะคะ ยังเดินหน้าส่งออกสินค้าเกษตร โดยเฉพาะผลไม้ไทยนะคะ ไปยังประเทศจีนและมาเลเซีย ซึ่งจะช่วยยกระดับราคาสินค้าเกษตรนะคะ เป็นผลดีในภาพรวมการส่งออกของไทย และในส่วนสำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ ห้า พืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ หนึ่ง ข้าว สอง ยางพารา สาม ปาล์มน้ำมัน สี่ มันสำปะหลัง ห้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งการดำเนินการเป็นไปตามแผน แต่ปาล์มน้ำมันที่ราคาตกต่ำนะคะ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาผลผลิตออกสู่ท้องตลาดพร้อมกันจำนวนมาก ประกอบความต้องการใช้ไบโอดีเซลลดลงนะคะ ทั้งนี้คอรอมอมีมติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รับซื้อปาล์มน้ำมัน เพื่อใช้เป็นพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เชื่อว่ามีสัญญาณที่ดีทำให้ราคาปาล์มดีขึ้นนะคะ ภาพรวมมีเกษตรกรได้รับความช่วยเหลือจากโครงการประกันรายได้กว่า สามจุดหนึ่งสี่ ล้านรายนะคะ นอกจากมาตรการช่วยเหลือสำหรับเกษตรกรแล้วนะคะ กระทรวงพาณิชย์ยังช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้กระทบกับรายได้นะคะ จึงจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคสำคัญ ผ่านโครงการธงฟ้า ฝ่าภัยโควิด สิบเก้า นะคะ และโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนทำให้ประชาชนนะคะ สามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นได้ในราคาที่ประหยัดนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารในสำหรับวันนี้ ทางเราคนแชร์ข่าว ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ